ครับตอนนี้ก็เจลงมาเรียน คาบพละแล้วนะครับแล้วก็ใกล้เที่ยงแล้วแล้วก็เดี๋ยวคงจะไปกินข้าวต่อแล้วนะครับก็ โอเคก็เดี๋ยวขอไปกินข้าวแล้วก็เรียนพละก่อนนะครับ โอ้โหเก่งสุดๆ ตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว เจกำลังจะกลับบ้านนะครับนี่ทุกคนดูนี่คือผลงาน นี่คือผลงานของ เจและเพื่อนๆวันนี้นะครับก็เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะครับ เจอกันที่บ้าน โอเคหลังจากที่เรากลับมาจากโรงเรียนก็วันนี้ก็ได้มีกิจกรรมที่ ตกแต่งตามชั้นอะไรอย่างเงี้ยครับพอดีที่โรงเรียนเขามีให้แบบ แต่ละมอเขาตกแต่งกันเจก็เลยได้เป็น ขออาสาสมัครไปตกแต่งตามชั้นเรียนนะครับที่เห็นในคลิปเลยก็จะเป็นพวกต้นคริสต์มาสต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แอบคิดถึงตัวเองตอนเด็กๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงเด็กๆตอนปีใหม่เราจะแบบมีอะไรมากมายแบบอ้อนพ่อแม่แบบไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเจจะมาเล่าวีรกรรมตอนเด็กนะครับตามรูปให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าตอนเด็กเจเป็นยังไงนะครับโอเค มา เริ่มกันเลยดีกว่าครับก็สำหรับรูปแรกนะครับรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่เจ จะชอบเต้นนะครับตอนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาตอนเด็กเวลาทุกคนแบบพี่ๆทุกคนแบบมี งานโรงเรียนแบบตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่แบบงานปีใหม่ที่เราจะต้องมาเต้นให้ผู้ปกครองดูแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่มาเชียร์นะครับ ก็เจก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะเข้าร่วมตลอด เพราะว่า สมมุติว่าเวลาตอนเด็กเรารู้สึกว่าเราเรียนอยู่แล้วครูบอกว่าอ้าวเดี๋ยวคาบนี้เราจะไปซ้อมเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นอะไรที่เจแบบตื่นเต้นแล้วก็ชอบมากๆ แล้วก็ ชอบเต้นตั้งแต่ เด็กแล้วนะครับ เหมือนก็รู้ตัวอีกทีก็คือตัวเองชอบฟังเพลง ชอบ เต้น ชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้ เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนแบบแนวๆนี้ตลอดนะครับ ก็จนถึงทุกวันนี้ก็มีเข้าร่วมบ้างของที่โรงเรียนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นส่วนน้อยแล้ว ส่วนมากม.6 มันก็จะเป็นการดูแล น้องๆแทนแล้วนะครับ ก็นี่ก็ตอนเด็กนี่ก็ <laughs> มีได้รับรางวัลมีอะไรด้วยนะครับ ก็ นี่จะเป็น รูปแรกตอนรูปนี้ประมาณป.2 ได้มั้งครับป.3 ประมาณ6เอ้ย8ขวบไหม ใช่8 9ขวบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ยังตัวเล็กๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปต่อไปกัน ซึ่งตอนเด็กๆทุกคนก็จะมีแบบ activity ที่ชอบเวลาตอนเด็กแม่ก็จะพาเจไป กินข้าวที่ห้างนะครับ แล้วก็จะพาไป อย่างแรกเลยที่ต้องไปคือพาไปเล่นเกมนะครับ พวกเกมที่มันเป็นเกมตู้หรือว่าเกมที่มันแบบหยอดเหรียญนะครับ ใช่ยิงปืนอะไรอย่างเงี้ย ก็เจจะชอบเล่นตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ชอบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหยอดตุ๊กตาเจก็ชอบนะครับ เพราะว่า มันเป็น activity ที่เวลาเราไปห้างแล้วตอนเด็กเรารู้สึกว่าถ้าไปห้างเนี่ยยังไงก็ต้องไปโซนนี้นะครับ เพราะมันขาดไม่ได้เลย มันเป็นโซนที่ทำให้แบบ made my day สุดๆในแบบ ตอนเด็กๆนะครับ ซึ่งมันเป็นโซนที่ดีมากนะครับ เสร็จก็ พอเล่นเสร็จกินเสร็จกินขนมหวานนะครับ ก็จะแม่ก็จะ คือตอนเด็กทุกคนมันก็จะมีวีรกรรมอะไรที่แบบ อย่างเจก็จะ ชอบบอกแม่ว่า แม่เดี๋ยวเจขอไปดู เขาเรียกว่าอะไรอะโซนของเล่นได้ไหมแต่ก่อนเจจะชอบพวกมาสค์ไรเดอร์มากนะครับพวกที่มันแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วชอบมากๆแล้วก็ชอบสะสมพวกเข็มขัดหรือว่าอุปกรณ์ของการ์ตูนนะครับก็เลย ชอบที่จะไปซื้อนะครับแล้วก็ชอบบอกแม่ว่า เจขอไปดูอย่างเดียวไม่ซื้อขอแบบแวะไปดูอะไรอย่างเงี้ยพอถึงหน้าบูธปุ๊บก็จะแบบทำหน้าจ่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเริ่มน้ำตาคลอแล้วก็ แม่แบบอยากได้อะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็แม่ก็จะให้ตลอดเนาะ นะครับมันเป็นวิธีวีรกรรมการอ้อนแม่นะครับอย่างหนึ่งนะครับซึ่ง ตอน โตก็ยังทำอยู่ ก็เสร็จไปทำอะไรเสร็จก็ไปกินหนมบ้างอะไรบ้างนะครับ ตอนเด็กแล้วก็จะ ตอนเด็กเจมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นเด็กขี้ใจร้อนนะครับ เป็นเด็กแบบชอบงอแงอย่างในรูปนี้นะครับ ก็คือ แม่พาไปกินข้าวนะครับ แล้วก็งอน เพราะว่า ตอนช่วงนั้น เหมือนก่อนเจน่าจะเจจำได้อยู่ในเหตุการณ์นี้นะครับ ซึ่ง ซื้อของเล่นมาแล้ว เล่นเล่นเล่นไม่ยอมกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแม่ก็เลยเก็บไปก่อน แล้วทีนี้ก็เลยเนี่ยตามที่เห็นเลยครับ ซึมเครียดเลยนะครับ ก็ แต่โตขึ้นก็โอเคแล้วนะครับ ใจเย็นขึ้นแล้ว <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือแม่จะชอบพาไปพวกต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ อย่างเจเป็นเด็กหัวหินนะครับ ตอนแรกเจอยู่กรุงเทพนะครับ แต่ว่าเพิ่งย้าย โรงเรียนไปตอนป.5 แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเลย ซึ่ง ตอนเด็กเจก็ยังอยู่กรุงเทพนะครับ แต่ว่า แม่ก็จะพากลับหัวหินไปหาตายายบ่อยๆ ตอนที่เจไม่ได้อยู่นะครับ ก็พาไปกินร้านอาหารประจำพาไป พัทยาอะไรอย่างเงี้ยอย่างรูปนี้นะครับ ก็ แม่ก็พาไปพัทยา นี่หน้าแบบหน้าจิ้มลิ้มมากตอนเด็กนะครับ แล้วก็ไปว่ายน้ำไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำใช่ไหมครับ ไปดูพวกโชว์ปลาโชว์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ไปกินหนมกินนู่นกินนี่ซื้อของเล่นก็ตามประสาเด็กครับ ซึ่งตอนเด็กเจส่วนมากจะชอบเล่นกับชอบของเล่นมากๆครับ ใช่ชอบดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแปลกพอโตมาก็เราไม่ได้ดูเลยนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมหรืออาจจะโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ วีรกรรมสมัยเด็กก็ ไม่มีอะไรเยอะครับ แค่เป็นเด็กที่ดื้อที่ซนบ้างอะไรอย่างเงี้ยตามประสาเด็กนะครับ ก็ นี่ก็จะเป็น เจนะครับ ในสมัยเด็กๆนะครับ ทุกคนเป็นไงบ้าง ก็แอบเขินอยู่เหมือนกันนะ ที่เอารูปตอนเด็กมา แต่ว่าก็ ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ ดูแล้วก็ฟังเจเล่ามาจนถึงตอนนี้ก็ ดีใจมากๆนะครับ ที่ ได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็ เล่าเรื่องว่าตอนเด็กเป็นยังไง โอเค วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกใน vlog หน้านะครับ โอเค see you บ๊ายบาย
까꿍.